อันนี้เป็นภาพวิดีโอจากโดรนนะคะ ที่ถ่ายช่วง เอ่อ กลางสัปดาห์ที่สาม หลังจากที่เราได้เคลียร์พื้นที่นะคะ พื้นที่หน้าบ้านของเราค่ะ ตามเข้ามาดูเลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนด้านหน้าของพื้นที่นะคะ จะขึ้นเป็นเขาขึ้นมานิดนึง และตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ที่เราใช้ปลูกบ้านค่ะ
You do like this?
To create a perimeter so when I burn this, it doesn't catch the rest of the property on fire.
กองใหญ่มาก
ใช้น้ำมันช่วยในการเผานะคะ ต้องราดให้ทั่วเลยค่ะ
นี่นะคะ ก็เป็นเวลาเกือบจะสองทุ่มแล้วนะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันอยากทำงานนะคะ แล้วก็ไฟมันกำลังแบบไหม้ดีเลยนะคะ ก็เลยไปซื้อน้ำมันมาเพิ่ม เพื่อที่จะเผาต้นไม้ที่มันมี เท่าที่เราจะทำได้ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะคะ นี่ก็สามทุ่มแล้วนะคะ เบิร์นอยู่กำลังขึ้นไปเช็คไฟนะคะ ที่เราเผาไม้นะคะ ว่ามันโอเคไหมนะคะ
I love it. Bunch of big ugly stuff that was gonna be a pain in the ass. Burn, done. Next burn.
พ่นสีตอไม้นะคะ เพื่อว่าอิลิกจะสามารถมาขุดรากได้นะคะ สำหรับต้นที่อาจจะมองไม่เห็น การขุดรากของต้นไม้อาจจะเป็นงานยากมากๆงานหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางต้นใช้เวลาเกินกว่า สอง ชั่วโมงในการขุด บางต้นก็อาจจะไม่ได้ใช้เวลามากขนาดนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของของต้นต้นนั้นค่ะ ตัดต้นไม้ร้อยกว่าต้นนะคะ ก็ต้องมาขุดรากร้อยกว่าต้นเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ในส่วนของหน้าบ้านได้เคลียร์ต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูโล่งขึ้นเยอะเลย
วันนี้นะคะ อากาศดีมากนะคะ แล้วก็เราก็ได้รถคันใหม่แล้วนะคะ คันเก่าล้อเหล็กแตกนะคะ คันใหม่ใช้ไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็มีปัญหาอีกนะคะ ก็เลยต้องเรียกช่างนะคะมาดู แก้เสร็จแล้วค่ะ ทำงานต่อได้
อันนี้เราเจอก้อนหินขนาดใหญ่มากๆนะคะ แล้วคือเราอยากได้เอาไว้ประดับตกแต่งบ้านค่ะ ก็จะขุดขึ้นมาได้ ซึ่งหินก้อนนี้มีรูปเหมือนกระต่ายเลย
ตอนนี้นะคะกำลังพยายามทำทางขึ้นอยู่นะคะ
จากตอนแรกทางจะชันตรงขึ้นไปเลยนะคะ คราวนี้เราจะปรับให้มันเฉียงขึ้นค่ะ ซึ่งจะทำให้รถขึ้นง่ายกว่าเดิม หรือเปล่า ทดลองขึ้นทางใหม่ค่ะ
เพื่อนมาช่วยนะคะ มีรถสองคันค่ะวันนี้
หลังจากตัดต้นไม้ให้มีขนาดเท่าๆกันแล้วนะคะ ก็จะมีการขนมาเก็บไว้ในที่ที่เดียวกันนะคะ เพื่อเตรียมขาย ขนทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยค่ะ อีริกลองโค่นต้นไม้โดยไม่ใช้วิธีตัดนะคะ คือขุดทั้งรากเลยนะคะ แล้วพยายามล้มต้นไม้ แต่ว่าวิธีนี้ใช้ได้เฉพาะต้นไม้ที่ไม่ใหญ่มากเท่านั้นนะคะ และต้องมีเทคนิคในการล้มต้นไม้นะคะ เพราะไม่เช่นนั้นมันจะดีดกลับและจะเป็นอันตรายค่ะ
นั่งอยู่บนรถ รถรถ
วันนี้คนซื้อไม้มาขนไม้แล้วนะคะ อีริกขอให้เขาลองขุดรากไม้ใหญ่นะคะ จาก อ่า รถของเขา เขาก็ช่วยนะคะ มีน้ำใจมากๆเลยค่ะ นี่คือท่อนไม้ที่เราเตรียมขายนะคะ เตรียมขนไม้ขึ้นรถเลยค่ะ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะว่ารถขนไม้เป็นแบบนี้ เราว่าที่หนีบไม้มันมีลักษณะเหมือนก้ามปูเลยนะคะ แต่เป็นก้ามปูที่เอาไว้หนีบไม้
one hundred plus trees cut down. The last oak to fell, and all the trees will be down that have to be cut. Last tree.
ทุบรอบที่หนึ่ง พยายามใช้เครื่องเพื่อผลักต้นไม้ให้ล้ม ทุบรอบที่สอง ลองตัดเพิ่ม ทุบรอบที่สาม เอารถช่วยอีกทีนึง สมกับเป็นต้นสุดท้ายจริงๆนะคะ ตัดยากมากๆ จะลงแล้ว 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 Finally!
Last tree down.
Good job!
All the trees down.
You made good job, my love!
You did a good job too, beautiful. Good. Keep going. Okay, stop. Straight back. Okay, little bit more. Little bit more. Okay. Now. Keep going. Yep. And then push forward as you're doing it. You gotta hold it. There you go. There you go. Good job. Push forward. Woo! Look at you.